ค่ะเพื่อนๆค่ะที่เราปลูกแบบลอยฟ้าแบบนี้ไว้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆคะและเราก็จะเห็นว่านะคะ
เขามีพื้นที่น้อยนะ
เมื่อเราให้ปุ๋ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะเพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูมุมลอยฟ้ากันต่อเลยนะคะ มุมลอยฟ้าวันนี้นะคะ เราจะที่เราปลูกขยายบอนสีไว้นะคะ แล้วขยายบอนสีใส่ขวดน้ำแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราขยายแล้วเราดูแลเขาเพื่อนๆคะมุมนี้นะคะ
ค่ะ
มุมที่เรา diy บอนสีไว้นะคะ ปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เราปลูกไว้หงสุวรรณนะคะต้นนี้หงสุวรรณแล้วก็ต้นนี้ก็คือ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ และต้นนี้ก็คือสาวน้อยป่าแป้งนะคะ ที่เราปลูกไว้3กระถางนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ และเราจะดูแลเขาอย่างไรนะคะ เขาอยู่ในลักษณะเป็นขวดแบบนี้นะคะ ซึ่งเราต้องดูแลเขาเรื่องของน้ำและก็เติมเรื่องของธาตุอาหารในดินให้เขานะคะ ถ้าเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ กระถางนี้นะคะ หงสุวรรณค่ะ ตอนนี้แทงหลอดขึ้นมาแล้วนะคะ แทงหลอดขึ้นมาแล้วนะคะ แทงหลอดขึ้นมาแล้วค่ะ เราดูแลแบบนี้นะคะ แค่อาทิตย์ละครั้งหรือไม่ก็เดือนละครั้งได้ค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเราต้องเติมน้ำให้เขาตลอดนะคะ น้ำเขาต้องชุ่มตลอดค่ะ บอนสีเขาชอบน้ำค่ะ น้ำและก็อากาศและก็แสงแดดนะคะ สิ่งที่สำคัญของบอนสีเราก็จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนเดิมนะคะ รู้สึกว่าสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์แห่งการดูแลต้นไม้นะคะ เราขยายและปลูกไว้หลายต้นแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราต้องมาดูแลเขาแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็ใช้สูตรเดิมสูตรนี้มาโดยตลอดนะคะ ต้นไม้บ้านเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละค่ะ เขาก็จะสวยงามนะคะ ตามธรรมชาติของเขาค่ะ ไม่ต้องอะไรเยอะนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผงชูรสน้ำเขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แล้วก็ใบสวยงามเหมือนเราปลูกในกระถางเลยค่ะ ใครพื้นที่น้อยก็สามารถปลูกได้นะคะ ปลูกแบบนี้นะคะ ก็สวยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะเมื่อเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเขาไปรดเลยค่ะรดที่เราปลูกไว้แบบลอยฟ้าแบบนี้นะคะ เราดูแลแบบนี้จริงๆค่ะ และเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ แข็งแรงต้นตั้งต้นได้แล้วนะคะ ตอนนี้ต้นไม่เฉานะคะ แล้วก็ลำต้นรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วค่ะ เราดูแลแบบนี้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ผงชูรสนะคะ ง่ายๆแบบนี้นะคะราดให้เขาไปเลยนะคะ ราดรดที่ลำต้นเขาเลย ค่ะเพื่อนๆค่ะที่เราปลูกแบบลอยฟ้าแบบนี้ไว้นะคะเขามีพื้นที่น้อยนะคะ ในการหาอาหารจะน้อยกว่าปลูกในดินหรือปลูกในกระถางที่มีพื้นที่เยอะกว่า ดังนั้นเราต้องดูแลบำรุงรักษาเขานะคะ เดือนละ1ครั้งหรือว่าเดือนละ2ครั้งก็ได้ค่ะเขาต้นเขาก็จะแข็งแรงนี่ก็โตขึ้นมาเล็กน้อยแล้วนะคะตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วค่ะ ใบเขาตั้งแล้วนะคะต้นนี้ก็ตั้งแล้วนะคะสองต้นนี้เราปลูกไว้นานแล้วนะคะ ไม่น่ามีปัญหาค่ะเขาติดแล้วนะคะ เพราะว่าแตกหน่อหลายหลายรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ก็กำลังสวยแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราให้ปุ๋ยเขานะคะ เขาก็จะงอกงามค่ะ นี่ค่ะ กระถางนี้นะคะหงสุวรรณค่ะ เขางอกงาม แล้วก็กระถางนี้ก็สูงขึ้นเยอะเลยนะคะ จากที่เราเอาลงครั้งแรกนะคะ ต้นเขาเล็กนิดเดียวค่ะ แล้วก็สาวน้อยปะแป้งต้นนี้นะคะต้นนี้ก็ใบแข็งแล้วนะคะ ใบแข็งตั้งต้นแล้วก็ใบอ่อนก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆคะการดูแลเขาไม่ยากค่ะ เพียงแค่เราใส่ใจแล้วก็ให้ปุ๋ยให้อาหารจากดินเขานะคะ ค่ะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วแหละค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยค่ะฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ